และบริการได้ไม่เกิน 50,000 ที่จะเอามาใช้
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมเสียภาษี 20% ถ้าซื้อของ 50,000 ก็จะได้คืน
ใช่ค่ะ
10,000 ถูกไหมถ้าเสียภาษีในฐาน
ค่ะ
20% แต่ถ้าบางคนเสียภาษีสูงสุด 35% ก็จะได้คืนสูงสุด
17,500 บาทค่ะ
หรือถ้าคนที่อยู่ในฐานภาษีที่เสียภาษี 5% นั่นก็แปลว่าท่านจะได้คืนสูงสุดแม้จะซื้อ 50,000 ได้
ใช่ อย่างนี้เป็นต้น
2,500คิดง่ายๆแบบนี้
ค่ะ
แล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งเริ่ม
1 มกราคมไปจนถึง 15 กุมภาพันธ์ค่ะ
อ่ะ บอกไปแล้ว ยังไง
<laughs> เขาบอกมันอยู่ในชั้นความลับห้ามแถลงข่าว
อ้าว
ค่ะ
ก็ ใช้เถอะ ช่วยชาติ
ค่ะ นี่ อันนี้แหละ
เรื่อง ลดหย่อนภาษี
ค่ะ
เดิมชื่อ e-refund รัฐบาลเดิมเรียกช็อปดีมีคืนรัฐบาลนี้ใช้ชื่อล่าสุด อะไรนะ
Easy E Receipt ค่ะ
Easy e-receipt นำค่าใช้จ่ายจากการซื้อสินค้าและบริการไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 50,000 บาท เริ่มตั้งแต่
วันที่ 1 มกราคมไปจนถึงวันที่ 15 กุมภาค่ะ แต่ว่ากังวลว่าเดี๋ยวมาบอกตอนนี้คนจะหยุดใช้จ่ายปลายปีแล้วไปซื้อกันต้นปีหน้าไงคะ
ก็เลย
สั่งสำนักโฆษกงดแถลงข่าวให้คนรับรู้
ก็คือประมาณว่าเดี๋ยวประกาศออกไปเอานี่เราก็ประกาศไปแล้วเกรงว่าเดี๋ยวเดือนนี้จะต้องซื้อ
ค่ะชะลอ
จะได้รีบใช้จ่ายกัน
ค่ะ
เอ้ย ซื้อปีหน้า เดี๋ยวจะไปให้ของขวัญใครหรือจะซื้อของขวัญให้ตัวเองรอมกรา
ค่ะ
เกรงว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
อ้าว แล้วยังไงดี อ้าวแต่มันก็ต้องบอกเงื่อนไขน้องไบรท์
ค่ะ
คือจะเริ่ม1 มกราจะไม่บอกก่อนได้ยังไงอย่างเช่นขั้นตอนกระบวนการและรวมถึงอะไรห้ามอะไรไม่ให้ใช้รวมถึงร้านค้าต้องทำยังไงอ่ะ
ค่ะคือเมื่อวานที่ประชุมครม.มีมติอย่างเป็นทางการออกมาแล้วเห็นชอบมาตรการนี้ตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะคะแล้วก็จริงๆกำหนดอย่างที่บอกให้เป็นชั้นความลับไม่ให้สำนักโฆษกแถลงแต่มันก็มีรายละเอียดที่หลุดออกมาเนี่ยค่ะ
มันจำเป็นจะใช้1 มกราเนี่ยเดี๋ยวจะทันเหรอถ้าไม่บอกอ่ะ
ค่ะ สำคัญหลักๆเนี่ย 50,000 บาทก็คือต้องมีใบกำกับภาษีในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะจะเป็น e-tax invoice หรือว่า e-receipt เว้นแต่ว่าค่าซื้อสินค้าหรือบริการดังต่อไปนี้
คือเขาเปิดโอกาสให้กลุ่มสินค้าท้องถิ่นกับสินค้าเกี่ยวกับการอ่านด้วย
ใช่หนังสือพิมพ์นิตยสารค่าบริการหนังสือนิตยสารที่อยู่ในรูปแบบของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าค่าสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ที่ลงทะเบียนเอาไว้กับกรมการค้าชุมชนอันนี้จะใช้ได้อันนี้เป็นกรณียกเว้นว่าไม่ต้องมีเป็นใบกำกับแบบอิเล็กทรอนิกส์
โดยกรณีซื้อสินค้าหรือรับบริการจากผู้ที่ไม่ใช่ผู้ประกอบการจดทะเบียนแวตเนี่ย
ค่ะ
ต้องได้รับใบรับในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบ e-tax invoice กับ e-receipt ของกรมสรรพากร อันนี้เป็นเงื่อนไขเนี่ยเดี๋ยวไปใช้กันแล้วก็จะมาบ่น <laughs> มันไม่เข้าเงื่อนไข
ค่ะ
อ่ะ
ข้อที่2
ไอ้ไม่รวมอะไรห้ามอะไร
ไม่รวมค่าซื้อสุราเบียร์ไวน์ยาสูบรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์และเรือไม่รวมค่าน้ำมันและก๊าซสำหรับเติมยานพาหนะ
ไม่รวมค่าไฟฟ้าค่าน้ำค่าสัญญาณโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตค่าบริการที่มีการตกลงกันบริการระยะยาวซึ่งอาจจะเริ่มมาก่อนหรือหลังจากนั้นแต่จะมาใช้โอกาสจ่ายตรงนี้เนี่ยไม่ได้
ไม่ได้ค่ะก็คือต้องอยู่ในกรอบ1มกราคมถึง15กุมภาพันธ์นะคะบริการนั้นๆน่ะ
ห้ามเบี้ยประกันวินาศภัยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะผู้ประกอบการต้องทำยังไงที่คนที่จะมาซื้อข้าวซื้อของหรือใช้บริการเนี่ย
ผู้ประกอบการนิติบุคคลสามารถจัดทำใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์หรือใบรับอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบบริการ e-tax invoice and e-receipt โดยให้ไปศึกษารายละเอียดแล้วก็ลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์นะคะสำหรับผู้ประกอบการนิติบุคคลและบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ประกอบการที่จดแวตเนี่ยไม่เกิน30ล้านบาทต่อปีก็จะสามารถจัดทำใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ได้เลย
และอย่างที่เราบอกไปนั่นแหละที่ได้คุยกับคุณจุลพันธ์ก่อนหน้าโน้น
ค่ะ
ว่า ตามฐานภาษี
ใช่
คือซื้อสินค้าและบริการได้ไม่เกิน 50,000 ที่จะเอามาใช้
ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมเสียภาษี 20% ถ้าซื้อของ 50,000 ก็จะได้คืน
ใช่ค่ะ
10,000 ถูกไหมถ้าเสียภาษีในฐาน
ค่ะ
20% แต่ถ้าบางคนเสียภาษีสูงสุด 35% ก็จะได้คืนสูงสุด
17,500 บาทค่ะ
หรือถ้าคนที่อยู่ในฐานภาษีที่เสียภาษี 5% นั่นก็แปลว่าท่านจะได้คืนสูงสุดแม้จะซื้อ 50,000 ได้
ใช่อย่างนี้เป็นต้น
2,500คิดง่ายๆแบบนี้
ค่ะ
แล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งเริ่ม
1มกราคมไปจนถึง15กุมภาพันธ์ค่ะ
อ่ะ บอกไปแล้ว ยังไง
<laughs> เขาบอกมันอยู่ในชั้นความลับห้ามแถลงข่าว
อ้าว
ค่ะ
ก็